แมวกินปลากลายเป็นตัวกลางในการจัดการสินค้าจากพี่ๆชาวประมงทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมอแกลนเพื่อส่งต่อให้ผู้บริโภค ข้อดีของแมวกินปลาคือเราซื้อหมดครับตกปลามาได้ตัวเดียวเราก็ซื้อคือเราอะโฟกัสไปที่ผู้คนสุขภาพแล้วก็ท้องทะเลเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่สิ่งแวดล้อมดีเราก็จะมีของดีๆกินได้นานๆเรามีลูกค้าในมือตอนนี้เกือบเจ็ดร้อยรายที่อยู่ในแพลตฟอร์มก็มันเกิดการซื้อซ้ำเกือบตลอดเวลา เราเริ่มจากการลงไปเที่ยวครับในหมู่บ้านน้ำเค็มรู้สึกว่ายังมีโอกาสอีกมากมายในการที่เราจะส่งต่ออาหารทะเลให้กับผู้บริโภคจากนั้นเราใช้เวลาในการสำรวจแล้วก็ทำปฏิทินปีของปลาในพื้นที่จังหวัดพังงาครับโดยเฉพาะบ้านน้ำเค็มเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์มีการทำประมงพื้นบ้านทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมอแกลนซึ่งสินค้าที่เป็นวัตถุดิบทางทะเลที่ได้มามันยังไม่ได้ถูกจัดการอย่างดีแมวกินปลาเลยเข้ามาเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อระหว่างชาวประมงพื้นบ้านสู่ครัวผู้บริโภค เราต้องการจะเป็น Good Business เราทำงานเนี่ยภาคธุรกิจเนี่ยต้องได้ได้ผลประกอบการได้กำไรผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยต้องได้ประโยชน์กับสิ่งที่เราทำด้วยเราให้ความสำคัญกับคนเป็นอย่างแรกเรารู้สึกว่าการที่เราดูแลผู้คนทั้งผู้ค้าผู้บริโภคให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีเขาก็เห็นความสำคัญของทรัพยากรทางทะเลได้เองเรารับซื้อปลาจากเขาโดยที่เขาเป็นผู้กำหนดราคาเองแต่เรามีข้อแม้นะว่าของที่เราซื้อต้องได้มาตรฐานตามที่เราต้องการอย่างเช่นเขาต้องทำประมงอย่างที่ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติเขาต้องจับเฉพาะปลาตามฤดูกาลเป็นปลาที่ได้ขนาดเขาสามารถมาขายเราได้ครับตัวเดียวเราก็ซื้อ เรามีแคมเปญครับชื่อว่าแคมเปญกินไม่ซ้ำเราให้ลูกค้าเราอะสะสมชนิดปลาถ้าคุณสะสมชนิดปลาโดยการที่คุณกินปลาไม่ซ้ำกันห้าชนิดอะคุณได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสิบห้าชนิดคุณได้ส่วนลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แคมเปญนี้ไม่มีหมดอายุเมื่อไหร่คุณครบสิบห้าคุณกลับมานับหนึ่งใหม่เรามีคนที่เข้ามาร่วมในระยะเวลาประมาณแปดเดือนอะหนึ่งร้อยยี่สิบคนสูงสุดถึงสิบแปดชนิด เราเองได้ผลกำไรลูกค้าได้สุขภาพเราได้กระจายรายได้สู่ชาวประมงในการหาสัตว์น้ำที่หลากหลายแล้วก็สร้างสมดุลให้ทะเลด้วยก่อนหน้านี้ครับถ้าเราพูดถึงปลาทะเลเนาะเรารู้จักกันแค่แบบไม่กี่ชนิดอะซึ่งจริงๆแล้วมันมันมีอีกเยอะมากอย่างเช่นทุกวันนี้เรามีปลาเก๋าขายเนี่ยราวๆสิบชนิดของปลาเก๋าเรามีปลากระพงขายเนี่ยในกลุ่มของปลากระพงประมาณร่วมๆ ห้าถึงหก ชนิดของปลากระพงซึ่งมันไม่ใช่แค่กระพงแดงหรือว่ากระพงขาวอะครับมันยังมีปลากระพงที่คุณภาพของเนื้อดีๆอีกเยอะที่ผู้คนหรือว่าผู้บริโภคยังไม่รู้จักยกตัวอย่างอย่างเช่นปลาอังเกยบางคนจะเรียกปลากระพงทองถ้าเป็นร้านอาหารที่ที่ขายอาหารทะเลค่อนข้างจะมีคุณภาพหน่อยก็จะมีขายซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเราไปเดินตลาดเราอาจจะไม่เจอ ที่เราพยายามทำให้มัน lean นะครับเราต้องการจะลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นในแต่ละขั้นตอนออกไป เพื่อที่เราจะได้เงินส่วนนี้กลับไปซื้อปลากับชุมชนที่ได้ราคาสูงขึ้น เราเริ่มจากการที่เราตั้ง station ใกล้ท่าเรือ เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง เราตัดช่องทางตรงกลางเลย สินค้าจากเราไปถึงผู้บริโภคจะไม่ได้ผ่านใครเลยเราส่งแบบ Delivery ทั่วประเทศ แบบควบคุมอุณหภูมิลบยี่สิบองศาของที่มาจากพังงาจะไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยช้าสุดคือสามวันทั่วประเทศ ในบางพื้นที่เนี่ยใช้เวลาแทบจะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเรานำเศษวัตถุดิบที่เหลือจากการตัดแต่งส่งต่อไปให้ยังโรงเรียนบ้านน้ำเค็มเอาเศษตรงนี้ไปให้โรงเรียนทำน้ำหมักเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในโครงการอาหารกลางวัน โดยเราแลกเปลี่ยนจากเศษกระดาษของโรงเรียนที่เป็นธนาคารขยะเอากลับมาย่อยแล้วก็ใช้เป็นกันกระแทกสินค้าและส่งของทุกวันนี้สวนยางที่รับเศษวัตถุดิบของเราไปทำน้ำหมักเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีได้ถึงปีละ หกหมื่น บาท อาหารในทะเลในไทยเป็นแสนล้านครับเราเป็นแค่แบบชายกำมือเดียวบนชายหาดเราสร้างสรรค์เราเล่นอยู่ในพื้นที่ที่เราทำได้เรามีลูกค้าในมือตอนนี้เกือบเจ็ดร้อยรายที่อยู่ในแพลตฟอร์มเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าหายไปจากเราอ่ะมันมันน้อยมากครับมันก็เลยทำให้เรามั่นใจว่า product เราอ่ะมันมาถูกทางแล้วมันขายได้ตอนนี้ลูกค้า บี ทู บี บี ทู ซี แล้วมันครึ่งครึ่งมันยังมี capacity ให้เราเพิ่มได้มากกว่านี้ถึงสามเท่าโดยที่เราไม่ต้องลงทุนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตอะไรเลยอยากให้คนมองว่าไม่ว่าคุณจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือว่าคุณจะเป็น startup อะครับคุณสามารถทำธุรกิจให้มันมีผลกำไรไปพร้อมๆกับตอบแทนสิ่งดีๆให้สังคมหรือคนรอบๆตัวคุณอะได้ไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแข็งแรงก่อนเป็นโมเดลที่ทำให้หลายๆคนหันมามองหรือว่าเห็นหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจจากจุดนี้ได้บ้าง